ร่างกายของคนเรานะครับเปรียบเสมือนกับจักรวาลเนาะในความหมายก็คือว่ามีสิ่งที่เป็นองค์ประกอบที่เป็นส่วนประกอบของเราจริงๆเนี่ยแค่ประมาณครึ่งเดียวแค่นั้นครับอีกเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่มาอยู่รวมกันอยู่เป็นร่างกายของเรา ซึ่งในทางการแพทย์เราเรียกว่าพวกไมโครไบโอม ไมโครไบโอมหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในร่างกายเราเชื่อไหมครับมีตั้งแต่ที่หนังเลยนะครับผิวหนังเราเนี่ยก็จะมีสิ่งมีชีวิตเยอะแยะเลยอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียไวรัสเชื้อรานะครับก็จะมีอยู่แต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันได้แบบปกติ นะครับโดยการที่เรารักษาสมดุลของการอยู่ร่วมกันได้นะครับในทางในทางในทางชีววิทยาเราเรียกว่า habitat ก็คือการอาศัยอยู่ร่วมกัน แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเนาะเช่นเดียวกันครับในปากในลำไส้แล้วก็ในอวัยวะต่างๆในร่างกายเราเนี่ยก็จะมีสิ่งมีชีวิตอย่างเงี้ยอยู่ร่วมกับร่างกายเราตลอดเวลาโดยที่เราไม่รู้สึกนะครับ แล้วก็เป็นองค์ประกอบประกอบให้เรากลายเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยนะเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีความสำคัญมากครับทีเนี้ยหลายๆครั้งนะครับปัจจุบันเนี่ยมีการใช้ยาปฏิชีวนะค่อนข้างเยอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยาปฏิชีวนะบางอย่างเนี่ยก็จะไปทำลายทั้งสิ่งมีชีวิตที่เป็นเชื้อโรคแล้วก็ไปทำลายทั้งสิ่งมีชีวิตที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เอื้อประโยชน์ต่อร่างกายเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ร่างกายเราในเสียสมดุลไปเราจะพบนะครับว่าคนที่ใช้ยาปฏิชีวนะในร่างกายเยอะๆไม่ว่าจะเป็นในรูปของ ยาที่ใช้ในทางผิวหนังครับเพื่อทำให้หน้าสวยเนี่ยหรือรักษาสิวเนี่ยที่เป็นพวกยาปฏิชีวนะหรือคนที่กินยาปฏิชีวนะเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ระบบ การทำงานของสิ่งมีชีวิตในร่างกายเราเนี่ยเสียสมดุลไปการพยายามกลับมาใช้อาหารธรรมชาติลดการใช้ยาปฏิชีวนะลดการใช้ยาฆ่าเชื้อนะครับก็จะทำให้เราสามารถรักษาสมดุลของร่างกายเราได้ดียิ่งขึ้นการทานอาหารธรรมชาติการทานอาหารที่มีเชื้อแบคทีเรียตามธรรมชาติหรือมีสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราค่อยๆปรับสมดุลร่างกายเรามากขึ้นครับ สมดุลของร่างกายสำคัญมากต่อการที่เราจะสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีสุขภาพที่ดีนะครับผม MhoKoT ครับ